สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้เรารับรถส่วนบุคคลนะครับ รถเขียวเหลืองนะฮะมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบอดี้เดิมนะครับผมปี 2014 นะครับคันนี้เราจะแปลงโฉมหน้าเป็น 2017 นะครับผมราคา ก็ อยู่ที่ 259,000 บาทนะครับมีสเกิร์ตรอบคัน แปลงไฟหน้าให้ใหม่นะครับคันนี้รวมเบาะด้วยนะครับ แล้วคันนี้นะครับบอดี้เดิมเป็นสีขาวนะครับผมนี่นะครับสีขาว ลูกค้ามัดจำมานะครับ สามารถโอนใส่ชื่อลูกค้าให้ได้เลยนะครับคันนี้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเรื่องปลดนะครับทำสีถึงจะไปปลดทีเดียว บอดี้คันนี้เป็นสีขาวนะครับผมบอดี้ตัวถังรถตั้งแต่ป้ายแดงมานะครับ เบาะนี้ก็จะหุ้มเป็นสีครีมนะครับผม ตัวกับตรงกับคอนโซลตรงนั้นนะครับผมนะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผมทักมา เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม 1.6G อันนี้เป็น เกียร์พูดถึงเราจะขับเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับ อยู่ในลูกเดียวกันเลยนะฮะทั้งออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดาอยู่ในลูกเดียวกัน นะครับคันนี้ <coughs> หน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมตาไฟหน้าอะไรพวกนี้คือจะเป็นเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะฮะกันชนหน้าเราก็เปลี่ยนทิ้งหมด เป็นปี 2017 นะครับผม นี่คือเป็นบอดี้ครั้งแรกให้พี่น้องเห็นก่อนนะครับ ว่ารถ มันเดิมขนาดไหนนะครับ มี รอยเฉี่ยวรอยชนไหมครับคันนี้นะครับ ก็มีรอยขูดขีด ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ พี่น้องท่านใด สนใจก็ทักมานะครับผมนะก็จะมีรอย ประมาณนี้นะครับวันนี้พวกเราดึงออกนะพวกนี้ดึงออกนะครับ ดึงออก นะครับ พวกรอยอาร์คพวกนี้เดิมนะครับผมไม่มีชนพี่น้อง นี่นะฮะของเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ครับพี่น้องท่านใดชื่นชอบทักมาได้ พวกเบาะนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผมเราหุ้มใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นแพรสายเตียนะ อันนี้เอาไว้ในเกียร์ได้สร้างรถนี่เพราะว่าเดี๋ยวมัน เวลาตันกติบ่ได้ต้องไปเอา คอนโซลนี่ต้องได้หุ้มใหม่แน่นอน ขาตรงนี้ได้หุ้มใหม่เลย ติดกาวร้อนมานะครับ นี่หุ้มใหม่สวยแน่นอนนะครับผม นะครับ ชื่นชอบก็ทักมานะครับผมนะเลือกสีได้นอกจากจะไม่ทำสีขาวแต่ผมว่าถ้าเป็นบอดี้สีขาวแบบนี้เราทำสีขาวจะสวยมากนะครับ <coughs> กระจกหน้านะครับเดิมครับผมเดิมจริงๆนะครับคันนี้นะอีกคันหนึ่งที่อยู่อู่ช่างเนียบก็เดิมเหมือนกันแต่คันนั้นเราจะทำเป็นสีตัวถังรถนะครับ นี่นะครับ แป้งโฉมให้เลยแล้วก็ใส่สเกิร์ตให้รอบคันนะครับคิด 259,000 บาทนะครับผม แล้วก็มีเบาะด้วยนะครับ นี่ก็จะเอาอุปกรณ์ไปส่งช่างแนบนะครับ เป็นตาไฟนะครับผม <coughs> มาแล้วบอลุน นี่นะครับผม สเก็ตของคันนี้แหละที่มาใหม่นี่แหละครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 0933736126 ครับ ท่านใดชื่นชอบ ก็ทักมานะครับ เบอร์นี้เลย เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์นะครับ ในเบอร์เดียวกันนะครับ อีกรอบนะครับ 0933736126 ครับ ดูรถได้ที่บ้านยางเครือนะครับผม ตำบลเมืองทุ่ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่อู่ช่างแนบนะครับ คันนี้เราจะไปจอดที่นั่นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ ช่วงนี้เราก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้รถไม่ได้ล้มนะครับผม ก็พอดี <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไปหาหมอเขาบอกว่าเชื่อมเหล็ก เหมือน <laughs> อันนี้เลย <laughs> นะครับ เหมือนรถล้มเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีราคาถูกก็อยู่ 99,000 คันหนึ่งเกียร์ออโต้นะครับ ปี 55 เครื่องยนต์ 3Z รถเดิมเครื่องดีนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบ อยากให้เก็บสีให้ก็เพิ่ม 10,000 บาทก็ได้นะครับผม สี 10,000 บาทก็พอใช้ได้เลยนะครับ สีก็เงาเหมือนกันนะครับ คันที่อยู่อู่นะครับผมนะฮะ ที่ผมลงไปก่อนหน้านั้นนะฮะ เกียร์ออโต้ ปี 12 นะฮะ ปี 12 13 นี่แหละ 99,000 เป็นเครื่องยนต์ 3Z นะครับ ที่อยู่ไปกดดูคลิปได้นะครับผม ลงไปแล้วก่อนหน้านั้น อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ เพิ่งตื่นนะครับ เราจะไปอู่ช่างแนบกันนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ